โหน้อง ไม่เคยกินพริกเลยไงก๋วยเตี๋ยวชามละสี่สิบบาท ใส่พริกเยอะขนาดนี้ร้านเฮียก็เจ๊งกันพอดี
เจ๊งอะไรกันเฮีย ฉันก็ปรุงปกติปะ
ปกติตรงไหน ดูสิพริกจะหมดกระปุกอยู่แล้ว ไหนจะน้ำตาลอีก โห มาคนเดียวสั่งทั้งสองชามจะกินหมดไหมเนี่ย
กินหมดสิเฮีย ถ้วยเล็กแค่นี้เอง
เออ กินให้หมดแล้วกัน ไม่งั้นอ่ะเสียดายของแย่เลย
ค่ะเฮีย
อุ้ยแกก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเหรอ น่ากินนะเนี่ย อุ้ย ทำไมดูเหมือนแกได้หมูเยอะกว่าฉันน่ะ ขอหมูชิ้นหนึ่งนะ อุ้ยได้เส้นด้วย <laughs> อืม หมูนุ่มมากแก โอ้ย ลูกชิ้นแกไม่ชอบกินไม่ใช่เหรอ ขอลูกหนึ่งนะ อืม ลูกชิ้นก็อร่อยเหมือนเดิมเลยอะแก อุ้ยอร่อย ปรุงปะแก เออแก คือ เดี๋ยวแกจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวให้ฉันก่อนได้ไหม คือฉันลืมเอากระเป๋าเงินมาน่ะ นะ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 
อืมก็ได้ก็ได้ แกอย่าลืมคืนฉันล่ะ
อืมไม่ต้องห่วงหรอกก๋วยเตี๋ยวชามละไม่กี่บาทเอง ฉันคืนแกอยู่แล้วล่ะ โอ้ยแก ร้านนี้เขามีเย็นตาโฟด้วยเหรอ อุ้ยลืมสั่งเลยอะเครื่องแน่นเครื่องเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สั่งดีกว่า แกอย่าลืมเตือนฉันนะ
ได้
ทำไมเฮียเขาช้าจังเลยเนี่ย
ลูกค้าเยอะ
ลูกค้าเยอะเฮียเขาช้าอย่างกระเตา
มาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะเฮีย อืมของฉันดีกว่าอืมแกไป
เออเออแกแกทำไม แกใส่พริกเยอะขนาดเนี้ย ว่าจะทักแต่เมื่อวานละเมื่อวานก็เห็นใส่เยอะเยอะแกเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ช่วงนี้ฉันชอบกินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆอ่ะ
อ๋อเหรอ แต่แกปรุงเครื่องปรุงเยอะแบบเนี้ยเดี๋ยวเฮียเขาเห็นอ่ะเขาจะด่าเอานะ
ไม่หรอกนะถ้าสมมติว่าเฮียแกด่าเฮียแกก็งกเกินไปแล้วแหละ
เหรอ เออแต่แกใส่พริกเยอะๆขนาดเนี้ยแกกินไปอ่ะเดี๋ยวจะปวดท้องทำงานไม่ได้อ่ะหัวหน้าก็ด่าอีกนะ
ไม่แล้วนะแค่นี้สบายมากเออแล้ววันนี้แกไม่ชิมก๋วยเตี๋ยวฉันแล้วเหรอ
อืม ไม่ดีกว่าเดี๋ยวท้องเสีย เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำกันนะปวดชิงช่องอ่ะ
โหน้อง ไม่เคยกินพริกเลยไงก๋วยเตี๋ยวชามละสี่สิบบาทใส่พริกเยอะขนาดนี้ร้านเฮียก็เจ๊งกันพอดี
เจ๊งอะไรกันเฮียฉันก็ปรุงปกติปะ
ปกติตรงไหนดูสิพริกจะหมดกระปุกอยู่แล้วไหนจะน้ำตาลอีก ถ้าน้องทำแบบนี้ร้านเฮียก็ขาดทุนหมดนะสิเมื่อวานก็รอบนึงแล้วเห็นเฮียไม่พูดอ่ะแล้วได้ใจใช่ไหมไอ้พวกขยะสังคม
อ้าวเฮียก็แค่เครื่องปรุงปะทำไมต้องพูดแรงขนาดนี้เนี่ย
ก็เครื่องปรุงเนี่ยเฮียก็ใช้เงินซื้อมาไม่ใช่ได้มาฟรีๆนี่
ทำไมงบแบบนี้เนี่ยเฮียวันหลังฉันจะไม่มากินก๋วยเตี๋ยวร้านเฮียอีกแหละแค่ใส่เครื่องปรุงก็มาโวยวายใส่ลูกค้า
นี่น้องเดี๋ยวนี้ของทุกอย่างก็ขึ้นราคาหมดแล้วอย่าบอกนะว่าน้องไม่รู้อ่ะ ถ้าน้องปรุงแบบปกติอ่ะเฮียจะไม่ว่าอะไรหรอก ที่น้องทำแบบเนี้ย มันทำเกินไปใส่พริกเยอะขนาดนี้สุดท้ายก็กินไม่ได้เพราะว่ามันเผ็ดเกินที่เฮียพูดอ่ะถูกไหม
เออ มันก็ถูกของเฮียนั่นแหละ แต่ฉันสะดวกแบบนี้เฮีย
เออ มีอะไรกันหรือเปล่าอ่ะเสียงดังจังเลยเออเฮียคะ มีอะไรกันหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็เพื่อนคุณนะสิใส่เครื่องปรุงร้านเฮียจะหมดกระปุกอยู่แล้วเนี่ย
โหทำไมแกปรุงใส่พริกเยอะขนาดนี้เนี่ย เมื่อวานแกก็ปรุงแบบนี้สุดท้ายแกก็กินไม่หมดแล้วทำไมวันเนี้ยแกยังปรุงเหมือนเดิมอีกล่ะ เมื่อก่อนน่ะฉันไม่เห็นแกจะกินเผ็ดขนาดนี้เลย จู่ๆวันสองวันเนี้ยทำไมแกถึงปรุงเผ็ดขนาดนี้ล่ะมีอะไรหรือเปล่า
เออ ก็ฉันกลัวแกแย่งกินอ่ะฉันไม่รู้จะพูดกับแกยังไงดีก็เลยใช้วิธีแบบนี้
โอ้ย กลัวเพื่อนกินก๋วยเตี๋ยวขนาดนี้เลยเหรอ นี่น้องทำจนเพื่อนกลัวสุดท้ายต้องมาเดือดร้อนค่าใช้จ่ายของร้านเฮียเนี่ยรู้หรือเปล่า
ก็เพิ่งรู้นี่แหละค่ะเฮีย
เฮียเดี๋ยวฉันจ่ายค่าเครื่องปรุงให้คิดรวมกับค่าก๋วยเตี๋ยวเลยละกัน
เออมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ
นี่แก แกกลัวฉันกินก๋วยเตี๋ยวแกขนาดนั้นเลยเหรอ แกก็แค่บอกฉันก็ได้นี่ ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลย มันเสียของหมดรู้หรือเปล่า และที่สำคัญ ถึงแกอะจะจ่ายเงินเฮียเขาก็จริง แต่ก็ควรเกรงใจเฮียเขาบ้างนะ แล้วเรื่องที่ฉันชอบแย่งลูกชิ้นแกกินอ่ะ ฉันก็ขอโทษแกด้วยละกัน วันหลังฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะ
อืมเรื่องที่ฉันใส่เครื่องปรุงฉันก็ผิดจริงๆนั่นแหละฉันใส่เครื่องปรุงเยอะๆมันก็ไม่ balance กับเส้นที่ได้สุดท้ายก็กินไม่หมดอยู่ดีแถมยังต้องทนปวดท้องอีก วันหลังฉันจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วแหละ ขอโทษด้วยนะคะเฮีย
เออคราวหน้าคราวหลังก็อย่าทำแบบนี้อีกนะ ถึงต้นทุนเครื่องปรุงเนี่ยราคาไม่ได้สูงเท่ากับราคาหมูอ่ะแต่เฮียก็ต้องจ่ายด้วยเงินเหมือนกัน
ค่ะเฮียฉันเข้าใจแล้ว เออเฮียคะฉันขอสั่งก๋วยเตี๋ยวชามใหม่ได้ไหมฉันชามนี้ฉันคงกินไม่ได้แล้วแหละ
แล้วจะเอาเส้นอะไรล่ะ
เส้นเล็กเหมือนเดิมค่ะเฮีย
รอก่อนแล้วกันนี่สงสารหรอกนะถึงขายให้เนี่ย
ขอบคุณค่ะเฮีย
ค่ะ เออแกฉันขอโทษแกด้วยนะ ฉันกะว่าจะแกล้งแกเล่นๆเหมือนตอนสมัยเรียนน่ะ แต่ไม่คิดว่าแกจะโกรธจนต้องปรุงพริกเผ็ดๆแล้วทนกินจนปวดท้องอ่ะ
อืมฉันยกโทษให้แกก็ได้แต่แกต้องสัญญานะว่าแกจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกอ่ะถ้าแกอยากกินเพิ่มแกก็สั่งพิเศษสิ
อืมฉันเข้าใจแล้วล่ะ ขอโทษนะ ดีกันนะแก
อืมดีกันก็ได้แกรีบกินเถอะเส้นแกอืดหมดแล้ว
จ้า งั้นฉันกินก่อนแล้วไม่รอกันแล้ว
อืม อ่านี่ฉันยกให้แก
โอ้ยไม่เอาด้วยหรอกใส่พริกเผ็ดขนาดนั้นน่ะ
เหลือ เหลือหมูกับลูกชิ้นนะ
ไม่เอาแล้ว อืม แต่ก็อร่อยเหมือนเดิมนะ